เอ่อลำดับแรกเนี่ย เอ่อผมขออาจจะขอเรียนเชิญคุณสุวิทย์ก่อนแล้วกันนะฮะคุณสุวิทย์เนี่ยท่านเป็นประธานสมาพันธ์ให้ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยนะครับ ท่านก็จะมาให้ภาพรวมกับเราเกี่ยวกับ ปัจจุบันเนี่ยบทบาทของสมาพันธ์ทำอะไรบ้างแล้วก็ความร่วมมือของสมาพันธ์กับนานาประเทศรวมถึงประเทศจีนนะครับขอเรียนเชิญครับ
มาตรการ ที่ส่งผลกระทบมากก็คือมาตรการที่ทุกประเทศเนี่ย ก็จะมี นโยบายนะครับที่จะ ดูแลปกป้อง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริเวณบริเวณด่านชายแดนนะครับที่จะข้ามไป ตรวจทั้งรถทั้งคนทั้งสินค้านะครับ เพื่อให้มีมาตรการที่ออกมาเพื่อสร้างความสบายใจ ให้กับประชาชนของเขาในแต่ละประเทศ ฉะนั้นมาตรการที่เกิดขึ้น เช่นการ ตรวจคนขับรถ แล้วทำให้เกิดปัญหาต้องตัวนะครับ คนขับรถหนึ่งคนไม่พอต้องกลายเป็นสองคนนะครับ แล้วก็ต้องรอ การตรวจอย่างอื่น สิ่งเหล่านี้แหละทำให้เกิดปัญหา นะครับทั้งด้านเวลานะครับทั้งต้นทุนในการดำเนินงานของภาคเอกชนนะครับก็ส่งผลทำให้ เกิด เขาเรียกว่า ปัญหาใน โลจิสติกในภาคการขนส่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านถนนที่เราข้ามแดนไป สามสี่ประเทศนี้นะครับก็เป็นปัญหาที่ยังคงอยู่นะครับ ก็วันนี้ผมคิดว่าในเวทีนี้คงจะแลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันนะครับแล้วก็ หา solution ที่จะมาแนะนำ หรือหาทางออกร่วมกันนะครับ เพื่อให้ trade lane นี้เนี่ยเป็น trade lane ที่ สามารถสร้างความได้เปรียบ ในการแข่งขันของประเทศไทยต่อไปนะครับ ผมเองเนี่ย ในช่วง สองสาม ปี ได้มีโอกาสเดินทางไปจีนนะครับหลายครั้งนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เห็นโครงการหลายๆโครงการนะครับ ที่เกิดกับประเทศจีน มองออกมาข้างนอกนะครับ อย่างโครงการใหญ่ที่สุดเนี่ย ก็เป็นโครงการที่ ที่เราเรียกว่า Belt and Road นะครับ Initiative เนี่ยนะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการมหภาคไปทั่วโลก ซึ่งจีนได้ประกาศมาหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็พัฒนาไปพอสมควร แต่ว่าจีนเนี่ย นอกเหนือจาก นโยบายใหญ่มหภาคของประเทศแล้วเนี่ย แต่ละมณฑลเนี่ย ก็จะต้องมีนโยบาย ที่จะสร้าง ความแข็งแกร่งความได้เปรียบ ของเขานะครับ อันหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วม นะครับ เขาเรียกว่าโครงการ The Second Belt and Road นะครับ
อืม
เขาได้พยายามผลักดันหนานหนิง
อืม
ให้เป็น New International Land Sea Trade Corridor นะครับ ความหมายคืออะไร ความหมายคือเขาเห็นว่า หนานหนิงเนี่ยเป็นเมืองที่เหมาะนะครับ เป็น Southern Corridor นะครับของจีน ที่จะเป็นเกตเวย์ ในการที่จะโปรโมท นะครับ เรื่องของการขนส่ง ทางบกเองก็ดี ทางเรือเองก็ดีนะครับ โดยใช้หนานหนิงเป็นเกตเวย์ ไปสู่ในประเทศจีน หรือสู่ประเทศเอเชียกลาง หรือต่อไปยังยุโรปอย่างที่เราทราบนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้เป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มีรายละเอียดให้เห็นอย่างภาพที่เราเห็นนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่เราจะเห็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญ นะครับ อย่างในภาพเนี่ย ในแถบประเทศอาเซียนเราเองนะครับ ทุกประเทศสามารถมีส่วนร่วม ในการที่จะใช้ corridor นี้ในการที่จะส่งเสริม เรื่องของการค้า เรื่องของโลจิสติกนะครับ จากอินโดนีเซียจากสิงคโปร์เวียดนามไทยนะครับ สามารถผ่านที่หนานหนิง ไปยังเขาจะร่วมมืออีกเมืองหนึ่งคือฉงชิ่งนะครับ แล้วก็จากฉงชิ่งเนี่ยก็สามารถจะกระจายไป เอเชียกลางนะครับไปยุโรปได้นะครับ อันนี้คือโมเดลที่ทางมณฑล กวางสีเนี่ย ได้วาง roadmap ของเขานะครับ ผมได้มีโอกาสได้รับเชิญจาก ทาง หนานหนิงนะครับ ในช่วงปี หนึ่งเก้า นะครับ ได้ไป พูด ในฐานะ โลจิสติก ให้มองในภาพว่า ถ้าหนานหนิงมีโครงการอย่างที่ผมพูดถึงนะครับ International Land Sea Trade Corridor เนี่ย ในฐานะของ ผู้ประกอบการเมืองไทยเนี่ย เราคิดว่าเราจะมี ส่วนนะครับร่วมมือ กับทางหนานหนิงอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนอย่างที่ เราทราบกันดีนะครับ การค้าของไทยไปจีน มากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้เกษตรกรรมสินค้าทั้งหลายเนี่ย เราเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกตเวย์ของหนานหนิงเนี่ย ก็จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะ เพิ่ม trade นะครับเพิ่มความร่วมมือนะครับ แล้วก็เป็น corridor ใหม่ที่จะ สร้างศักยภาพ ให้กับการค้าระหว่างประเทศของไทยกับจีนได้นะครับ โครงการหนึ่งที่
จงซิง
ได้
หนาน
มีความร่วมมือเกิดขึ้นนะครับ
ติงกัวที่อูหลิว
ในช่วงปี สองพันสิบแปด นะ ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง รัฐบาลจีนนะผ่าน มณฑลกวางสี หรือหนานหนิงนะครับ กับรัฐบาลสิงคโปร์นะ รัฐบาลสิงคโปร์เนี่ยก็มอบให้ บริษัท พี แอล พี แอล ก็เป็นบริษัทเรือนะครับ ที่เป็นบริษัทที่ให้บริการ อยู่ มา มานานแล้วนะครับใน trade lane นี้ ก็เกิดความร่วมมือที่จะสร้าง เขาเรียกว่า โครงการ ซี เอส ไอ แอล พี ก็คือมาจาก China Singapore หนานหนิง International Logistics Park ขึ้นมานะครับ โครงการนี้คืออะไรครับ คือเป็นโครงการขนาดใหญ่ ที่เขามองว่าณวันนี้เนี่ย หนานหนิงจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย จะต้องมี Infrastructure นะครับ ทางด้านโลจิสติก เขาก็เลย รัฐบาลจีนเนี่ยโดยมณฑลกวางสี ก็มอบพื้นที่ให้ประมาณ สองพัน ไร่ นะครับให้มาพัฒนา โลจิสติกพาร์คอันนี้ โดยความร่วมมืออันนี้ใช้เงินลงทุน นะครับประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ แล้วโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ เขา ตั้งใจที่จะทำให้เป็น โลจิสติกพาร์คที่สมบูรณ์นะครับ มีสถานที่ให้บริการเรื่องของ คลังสินค้า นะครับเรื่องของ สินค้าต่างๆพวกเทคโนโลยีพวกไฮเทคทั้งหลายนะครับ รวมถึงสินค้าที่ต้องการควบคุมอุณหภูมินะครับ เรื่องของ cold chain นะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะเป็น one stop service นะครับ ในโครงการ ที่จะให้บริการหลากหลาย ให้กับผู้นำเข้าผู้ส่งออกนะครับ ซึ่งจะต้องมาผ่าน เกตเวย์นี้นะครับ อันนี้คือภาพ ให้เห็นนะครับความคืบหน้าของโครงการนะครับ อันนี้ก็เป็น รูปของ ห้องเย็นนะครับ Cold Storage Facility ของเขา ซึ่งก็มีการสร้างคืบหน้าไปพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นนะฮะรูปภายในนะครับ ที่เขาเริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับ ทีนี้ภาพที่สำคัญที่ โครงการนี้เนี่ย เขาต้องการให้เห็นก็คือ เป็นความร่วมมือนะครับ ระหว่าง กลุ่ม ผู้ใช้บริการผู้นำเข้าผู้ส่งออก กลุ่มโลจิสติกนะครับ แล้วก็มาใช้ เส้นทาง โลจิสติกที่เขา คิดว่า จะเป็นจุดพักหรือกระจายสินค้า พักสินค้าที่สำคัญนะครับ ที่หนานหนิง ซึ่งจะสามารถเชื่อมต่อไปยังเอเชียกลางหรือยุโรปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ เป็นการประกาศความร่วมมือนะครับ อันนี้จัดที่สิงคโปร์นะครับ โดยทาง รัฐบาลสิงคโปร์กับทางจีน ซึ่งวันนั้นผู้แทนคือท่านเลขาธิการพรรค ของจีนประจำ กวางสีเป็นผู้แทนไปนะครับ สิงคโปร์ก็มีรัฐมนตรีทางด้าน แมนพาวเวอร์ของสิงคโปร์มา เป็นประธานร่วมในพิธีนะครับ โดยมีกลุ่มผู้ประกอบการโลจิสติกส์ สิบประเทศในอาเซียน ที่มาเซ็นความร่วมมือกันในวันนั้นนะครับ ก็ทุกประเทศก็มามามาร่วมในงานวันนั้นนะครับ แล้วก็ประกาศความร่วมมือกัน ระหว่าง จีนกับอาเซียน เราจะได้เห็นนัยยะสำคัญก็คือ จีนตอนนี้ ที่เราตามข่าวข่าวนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่อง การค้า ระหว่างจีนกับ ยู เอส มาโดยตลอด นะครับนั้น direction ที่เราเห็นณเวลานี้เนี่ย สัญญาณที่ชัดเจนก็คือว่า จีนเริ่มที่จะ หา พันธมิตร หรือมองอาเซียน นะครับเป็น partner นะครับก็เลย ชวนชักชวน สร้างความร่วมมือนะครับ ระหว่าง จีนกับอาเซียน โดยผ่านวงการโลจิสติกส์ ที่เราเรียกว่าอาฟาขึ้นมานะครับ ต่อไปนี่ก็อันนี้เป็นภาพให้เห็นว่าหลังจาก ที่เราประกาศความร่วมมือแล้วเนี่ย เขาก็เชิญให้เราเดินทางไปนะครับ ไปดู Facility เขาเฟสแรก อันนี้ในภาพก็เป็นการประกาศ Kick Off ความร่วมมือนะครับ แล้ว ในวันนั้นเนี่ย เขาก็ได้เชิญ เชิญ ณวันนั้นผมเป็นตัวแทนของทาง ทิฟ้าทางทางสมาคมผู้รับจัดการขนส่ง สินค้าระหว่างประเทศนะครับ ก็เชิญชวนว่า เราจะใช้ประโยชน์ อะไรนะครับในฐานะของประเทศไทย กับโครงการ ซี เอส ไอ แอล พี ของของ ทางหนานหนิงนะครับ ซึ่งเราก็มาสร้างโมเดลธุรกิจ แล้วก็คุยกับท่านท่านประธานนะครับ ซี เอส ไอ แอล พี ในในที่ที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับ ก็คือ มิสเตอร์ ที เอส Teo เนี่ย ก็ตกลงในความร่วมมือว่าเราเห็นว่าสถานที่ที่มีอยู่ณเวลานี้นะครับ น่าจะเป็น Distribution Center ที่สำคัญ และสามารถสนับสนุนสินค้าไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับ สินค้าเกษตรทั้งหลายที่จะกระจายไปสู่ประเทศจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เกิดความร่วมมือตรงนี้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมมือกันละ เผอิญมาติดโควิด ก็เลยยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปดูสถานที่ได้นะครับ แต่ก็มีความเริ่มต้นความร่วมมือนี้เกิดขึ้นนะครับ คิดว่าอันนี้จะเป็นจุดสำคัญที่จะสนับสนุนพวกเรานะครับ ผู้การขนส่งผู้ส่งออกเองก็ดีนะครับ ที่ต้องการกระจายสินค้าไปยังประเทศจีนนะอันนี้ก็ปีที่แล้วผมได้รับเชิญไปเป็นพูดในงานเปิดตัวนะครับ ของ China ASEAN E-commerce Forum นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ อีกอันหนึ่งสั้นๆนะครับ ในระหว่างปี สองพันสิบเก้า เนี่ย อันนี้เดือนธันวาเนี่ยช่วงเกิดโควิดแล้วในประเทศจีน ผมได้รับเชิญไปพูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องของอ่าเขาเรียกว่า Rail Consignment Note คือใบขนส่งทางรถไฟที่ประเทศจีนประสบปัญหาในเวลานี้นะครับ คือกฎหมายการขนส่งทางรถไฟของจีนนะจนถึงณเวลานี้นะครับก็ยังเป็นปัญหาอยู่ เพราะว่าไม่ได้มาตรฐานกับโลกนะเป็นเป็นการขนส่งเฉพาะภายในเขา ที่เราเห็นข่าวขนส่งจากจีนไปยุโรปเยอะๆนะครับ จีนยังไม่มี International Rail Transportation ที่เป็นมาตรฐานสากล เขาก็เลยเชิญ expert ทั้งหลายมาคุยกัน แชร์ประสบการณ์ แล้วให้ความเห็นกับทางกระทรวงพาณิชย์จีนนะวันนั้นเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งผมก็ได้ยกตัวอย่าง ของประเทศไทยนะครับที่เราทำก็คือเรื่องการขนส่งทางรถไฟเรา เรื่องของธุรกิจโลจิสติกส์เรานะครับ อของเราโชคดี เรามีพรบ ขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ ซึ่งมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะ เพราะนั้นเนี่ยแล้วผมก็ใช้เอกสารตัวนี้มาขนส่งข้ามแดน ระหว่างไทยและมาเลเซียโดยรถไฟเนี่ยเราใช้มาสิบห้าปีแล้ว แล้วเราก็โชว์ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีข้อปฏิบัติแบบนี้ มีประกันภัยรับผิดชอบแบบนี้นะครับแล้วก็มีแบงค์ ที่ recognize เอกสารเรานะเพราะฉะนั้นอันนี้คือมาตรฐาน ของประเทศไทยที่เราทำอยู่ และไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ เอกสารตัวนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่ ยอมรับในอาเซียนเพราะว่า ไอ้พรบ เอ็ม ที โอ เนี่ย adopt โดยอาเซียนสิบประเทศ แล้วเราก็ใช้เอกสารของ เฟียต้า ซึ่งเป็นเอกสารของ global นะครับเพราะนั้นอันเนี้ยก็คือแนวหนึ่งที่เราเสนอไป ให้กับทาง กระทรวงพาณิชย์จีนในวันนั้น ให้ไปพิจารณานะครับ ตอนนี้ก็ ongoing อยู่ เขากำลังพัฒนาอยู่นะครับ ก็อันนี้คือช่วงที่ผมอยากจะแชร์ว่า มันสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในประเทศจีน แล้วเราก็ต้องพยายาม พัฒนาหรือดูลู่ทางนะครับ ในการที่จะขนส่ง ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะ ก็ช่วงนี้ก็ฝาก สั้นๆไว้นี้ก่อน
ขอบขอบคุณพี่สุวิทย์มากนะครับ เออจริงๆแล้วเรื่องธุรกิจบริการเนี่ยเป็นธุรกิจที่ทางรัฐบาลจีนเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วง สองสาม ปีที่ที่ผมมาดูแลตลาดจีนเนี่ยเราเพิ่งเราก็ได้รู้ว่าทางรัฐบาลปักกิ่งเนี่ยเริ่มมีงานเรื่องธุรกิจบริการเนี่ยทุกปีแล้วเขาจะเป็นงานใหญ่ของของจีนขึ้นมานะครับจัดที่กรุงปักกิ่งปีนี้ก็จัดในเดือนกันยายน นะครับ เอ่อสำหรับเอ่อพี่สุวิทย์ก็ได้พูดถึงโครงการ เอ่อเขาเรียกว่าเส้นทางเชื่อมทางน้ำออกทางรถไฟแล้วก็ไปทางยุโรปนะครับอันนี้เป็นโครงการที่ ที่ทาง หนานหนิงกับสิงคโปร์ร่วมกันใช่ไหมฮะรัฐบาลจีนครับอันนี้ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าเขาพยายามผลักดันจะ
ครับ
ใช้ทางรถไฟใช้ประโยชน์จากทางรถไฟจากจากท่าเรือชินโจวเนี่ยเข้าไป ถ้าท่านไหนเคยไปท่าเรือชินโจวท่านจะเห็นว่ามันมี warehouse สำหรับ เอ่อวางสินค้านะครับแล้วก็เขาก็จะมีบริษัทที่ทำหน้าที่กระจายสินค้า ชื่อบริษัทว่าหมาอี่หยางหัวแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าเจ้ามดขนของ ไอ้บริษัทเนี้ยมันจะทำหน้าที่ขนสินค้าที่ถ้าคนไทยทำได้นะฮะบริษัท สมาคมโลจิสติกอาจจะไปเป็นหน่วยหน้าในการเจรจาแล้วเอาของของไทยเนี่ยไปวาง นะครับแล้วก็ให้เจ้าบริษัทหมาอี่เนี่ยช่วยกระจายในจีนอันนี้จะเป็นความร่วมมือที่ทางจีนเขามีความสนใจอยู่ นะครับ เออในเรื่องของโลจิสติกเนี่ยเราเคยมีการพูดถึงว่า เออทางภาคตะวันออกของประเทศไทยเนี่ย มันยังไม่มีเส้นทางที่สมบูรณ์ที่จะไปเชื่อมจีนตอนใต้อย่างที่พี่สุวิทย์ได้เรียนว่าจีนเนี่ยกำหนดให้หนานหนิงเนี่ยเป็นประตูสู่อาเซียนเพราะมันลิงก์กันทั้งทางบกและทางทะเลเขามีศักยภาพในการเชื่อมอาเซียนแต่ในส่วนของประเทศไทยเนี่ย เรายังเชื่อมไม่ได้สมบูรณ์เพราะเส้นทางทางถนนมันต้องมันต้องมีความสมบูรณ์แต่ถ้ามีคนคิดว่าถ้าถนนของอาเซียนเนี่ยมันเชื่อมกันได้สมบูรณ์แล้วลิงก์เข้าตลาดจีนเนี่ยเราจะมีสินค้าจำนวนมากเลยที่ไม่ต้องส่งไม่ต้องขนลงทะเลแล้วก็ อ้อมไปจีนนะฮะเราสามารถขนออกเส้น อาร์ แปด อาร์ เก้า อาร์ สิบสอง เนี่ย สามารถลดต้นทุนได้ยกตัวอย่างเช่นการปลูกอ้อยที่ภาคตะวันออกหรือปลูกทุเรียนภาคตะวันออกแล้วขนออกทางถนน นะฮะถ้าถนนดีเนี่ยมีคนบอกว่าต้นทุน จะถูกกว่าการลาก ลากไอ้น้ำตาลจาก จากไทยอ้อมทะเลไปส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้เราก็ต้องรอดูช่วงจังหวะในช่วงที่ผม อยู่ที่จีนเนี่ยผมพยายามจะโน้มน้าวประเทศเพื่อนบ้านเราว่าให้มาร่วมกันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะ infrastructure ซึ่งรัฐบาลจีนเขาก็ มีความสนใจเขาบอกเขาอยากจะมีเขามีเงินกองทุน Belt and Road นะฮะ แต่ว่าต้องมีคนไปขอใช้เงินของเขาเพื่อมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็มีความสนใจก็คิดว่าในอนาคตน่าจะเอ่อทำให้โครงสร้างพื้นฐานดีขึ้นได้นะครับ